สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางก็จะพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมานี่ครับพี่น้องนี่ มาตัดดอกฝรั่งออกนะครับฝรั่งกิมจูจะตัดดอกบ่ให้เพิ่นออกหน่วยครับพี่น้อง ก็จะมาพรวนดิน มาถางหญ้าออกมาพรวนดินก็จะมาใส่นี่ครับพี่น้องครับนี่ มีบ่กวนลูกบ่กวน ก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกครับพี่น้องจะเอาปุ๋ยคอกใส่รอบๆต้นจักหน่อยเพราะว่ามิกถอยลูกถอยพ่อจะเฮ็ดเวียกลูก เพราะว่าต้นเพิ่นกะเบิ่งแล้วใบก็จะเหลืองจักหน่อยครับพี่น้องนี่ใบเหลืองจักหน่อยน่าจะขาด ปุ๋ยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมปลูกผมก็ฮ้องแค่ว่านี่สิครับเดี๋ยวก็ถอนหญ้าออกนี่ ผมก็จะฮ้องแค่เอาเศษใบไม้ฮ้องแล้วก็เอาปูนขาวโรยแล้วก็ปลูกเลยนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นติดรากเพราะรากเพิ่นเดินแข็งแรงแล้ว ก็จะเอานี่ครับเอาปุ๋ยคอกใส่ครับพี่น้องมันจะเอาปุ๋ยคอกใส่นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับเพราะว่าก็ตอนนี้ก็มืดจักหน่อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับวิธีการนะครับก็จะตัดตัวนี้ออกแล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกใส่รอบๆก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง มือละเล็กละน้อยไปนะครับตอนเว้นก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับเด็ดเอาก็ได้ครับพี่น้องนี่เด็ดออกครับ เด็ดออกก็ได้ครับนี่ที่แรกว่าจะตัดบ่ตัดดอกครับเด็ดแค่ว่าเด็ดทิ้งนะครับนี่บ่ตัดละ เพิ่นก็จะออกหน่วยหลายต้นนะครับพี่น้อง ก็จะเด็ดออกจักหน่อยผมก็จะเลาะๆใบตัวนี้ออกจักหน่อยครับนี่ เพื่อให้เพิ่นแตกกิ่งอีกนะครับ จะเอาไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับนี่ ครับเด็ดออกก็ได้ ก็ จะเด็ดยอดตัวนี้ออกแล้วก็เลาะใบนะครับพี่น้องเลาะใบออกก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับ เอาหญ้า นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้ผมก็เด็ด ใบเพิ่นออกนะครับพี่น้องเด็ดใบออก นี่ครับข้างล่างผมก็จะเด็ดออกเบิดครับใบเพิ่นนี่ เพื่อตัวนี้ก็จะที่ว่าเพิ่นแตกกิ่งแล้วก็จะเก็บไว้ครับพี่น้องตัวนี้จะเด็ดออกเพื่อให้เพิ่นแตกไหมครับ ก็จะเอาหญ้าออกจักหน่อยนะครับรอบๆให้เพิ่น นี่ครับ เมื่อกี้เอาจอบเฮ็ดกับบ่กล้าเฮ็ดแหงครับพี่น้อง ยันถือหากขาดว่าบ่แม่นหากขาดหรอบ่ครับนี่พี่น้อง นี่ครับหาก บ่ฮู้ว่าเป็นหาก สีดาหรือว่าหากหญ้าครับหญ้าหลายครับพี่น้องนี่ ครับ นี่ครับพี่น้อง หญ้าหวายหลายครับหญ้าหวายหลายออกจักหน่อยครับ ผมก็จะเฮ็ดรอบๆแบบนี้ครับนี่ จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ รอบๆต้นเพิ่น นี่นะครับ ก็จะเอาปุ๋ยคอกใส่ แบบง่ายๆแหละครับพี่น้องลองเบิ่ง เพิ่นบ่ค่อยจะ นี่ปานใดครับนี่ครับปุ๋ยคอก รอบๆไว้ ก็จะบ่ใส่หลายครับพี่น้องประมาณ2 กำครับพี่น้องนี่2 กำก็บ่เต็มครับพอดีรอบ อาศัยว่าใส่ดูๆเอาครับพี่น้องนี่ครับ ออกถมไว้ นี่ครับเอาดินถมไว้คือเก่านะครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าบ่ให้เพิ่นไปทางอื่นปลิวไปทางอื่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นจะออกหน่วยนะครับเป็นดอกแบบนี้ก็จะเด็ดทิ้งครับนี่ ที่แรกว่าจะเอามีดตัดบ่ต้องตัดครับเด็ดก็ได้ครับเด็ดดอกไว้เพิ่นออกหน่วยนะครับ นี่ครับ เด็ดดอกนะครับพี่น้อง จะเอาใบผมจะเลาะใบช่วงนี้ออกจักหน่อยครับนี่ นี่ครับใบต่ำๆนี่ครับจะเลาะออกซะก่อนใบต่ำๆนี่ครับ ตัวนี้ก็จะออกครับ เอาไว้บ่หลายครับ เมื่อกี้ก็เอาจอบเพชรกะ ย่านไปถือหากเพิ่น เฮ็ดระวังจักหน่อยครับก็จะเอาเสียมหน่อยครับมาพ่นเอา จะได้ ระวังได้นะครับพี่น้องนี่ครับ มาพ่นอีกทีนึง ถอนหญ้าออก นี่ครับหญ้าก็เอาเก็บไว้นี่ก่อนครับพี่น้องนี่เดี๋ยวจะเอามา คุ้มไว้คือเอา นี่ครับเก็บไว้ข้างๆก่อน หญ้า จะมีกระนอนอยู่ข้างๆครับจะมีกระไดบ่ไปเส แต่ว่าเฮ็ดหยังไปอย่างเดียวครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยจะมาถางออกที่หลังครับพี่น้องนี่ มิกถอยก่อนลูกถอยก่อน ถอยก่อนเร็ว หลบหลบหลบก่อนพ่อถางหญ้าก่อน นี่ครับ เฮาไล่ออกกันนึกว่าเฮามาหยอกคุณ เล่นอย่างเดียวจะมิก ถอยออกลูก นี่ครับก็จะเฮ็ดแบบนี้แล้วครับบัดนี้ จะลงข้างๆโคนเพิ่นนะครับ มีกถอยลูกถอยมีก ออกบ่เฮ็ดบ่กวนพ่อ นี่ครับพี่น้อง กับประมาณต้นหนึงกับประมาณ2 กำครับลองเบิ่งบ่ฮู้ว่าจะเค็มบ่เค็ม บ่กล้าใส่หลายยานเพิ่นเค็มเกินไปครับ นี่ครับประมาณนี้ ผมก็จะถมไว้คือเก่า เอาดิน ที่ว่าถางหญ้าแล้วก็จะเอาดินถมไว้คือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็จะเอาหญ้าที่เสียออกนี่ครับพี่น้อง มิกถอยลูกถอยบ่ได้หยอกนี่ลูก พอเห็นงานอยู่ นี่ครับเอามาคุ้มไว้เพื่อให้เพิ่น รักษาหน้าดินไว้บ่ให้เพิ่นแห้งง่ายครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องครับแต่ละต้นจะเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้องฝรั่งก็จะใบเหลืองจักหน่อยครับพี่น้อง ผมว่าเพิ่นน่าจะบ่มีปุ๋ยนะครับดินก็เป็นดินที่ว่าขุดขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับปุ๋ยเพิ่นก็จะบ่ค่อยมี ผมก็จะมาพ่นดินแถวนี้แหละครับพี่น้องนี่ ค่อยจะเอาปุ๋ยใส่เพิ่นนะครับนี่เอาออกก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยคุ้มใหม่ นี่ครับ เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้แบบนี้ครับ ก่อนจะเอาปุ๋ยคอกใส่นะครับ ก็จะบ่ใส่ติดคนครับ ตัวนี้ก็จะใส่เสียมนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พ่นจังหน่อยพ่นดินจังหน่อย แถวนี้ก็จะบ่ค่อยมีหญ้าครับ เพราะว่าแถวนี้ผมจะเอาหญ้าไปหน่อยนึงเลยครับพี่น้องนี่ผมเฮ็ดหญ้ามาแล้วนะครับ คือว่าเสียหญ้าออกก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยที่หลังครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ละต้นก็จะเฮ็ดไปแบบนี้ กาใส่ประมาณ2กำมือครับพี่น้องนี่ ครับ2กำมือรอบๆรอบๆครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะเอาดินตัวนี้กบไว้จักหน่อย เพื่อที่ว่าบ่ให้เพิ่นไปทางใดนะครับให้เพิ่นซึมลงนี่เวลาฝนตกหรือว่าเฮารดน้ำนะครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ค่อยเอากลับมาคุ้มอีก คุ้มไว้คือเก่าครับ คุ้มไว้ตัวนี้ก็เด็ดทิ่มเลยครับพี่น้องนี่ ครับ เอาไว้แค่นี้พอครับพี่น้องเด็ดลงนี้เลย เอาไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ก็ นี่ครับที่เป็นหน่วยนี่ก็เด็ดออกครับพี่น้องบ่ให้ เพิ่นได้ออกหน่วยครับพี่น้องครับนี่ครับกาประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะพาพี่พาน้องมาเด็ดบักซีดาออกนะครับบ่ให้เพิ่นเป็นหน่วยนะครับหรือว่าฝรั่งนะครับ เด็ดหน่วยเพิ่นออกบ่ให้เพิ่นจับหน่วยครับพี่น้องหน่วยเพิ่นก็จะ ให้เพิ่นเลี้ยงต้นก่อนนะครับให้เพิ่นเลี้ยงต้นก่อนครับพี่น้อง มิกถอยก่อนลูกถอยก่อน กาใจเพิ่นเลี้ยงต้นก่อนครับพี่น้องเพราะไอ้แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็มารอติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับว่า ถ้าเกิดว่า อีกจักประมาณอาทิตย์หรือว่าจังใดเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงบ่นะครับผมก็ สังเกตเบิ่งตอนนี้ใบจะเหลืองจักหน่อยครับพี่น้องใบเหลืองเพิ่นก็จะบ่งามแล้วครับรู้สึกว่าจะขาดปุ๋ยเพราะว่าตอนปลูกผมก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ก็จะเอาเป็นเศษหญ้าห้องไว้ใต้ก้นหลุมแล้วก็จะเอาปูนขาวมาห้อยจักหน่อยแล้วก็ปลูกเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าด้านหลังก็จะถางหญ้าออกจักหน่อยนะครับแค่ว่าจะไปพ่นดินแล้วก็ปุ๋ยใส่เลยนะครับข้างหลังนะครับพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญครับผม ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับจะมีบ่กวนลูกบ่กวนลูกบ่กวน ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม มิกไปลูกไปเดี๋ยวพ่อจะเฮ็ดงานลูก นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็จะเฮ็ดต้นต่อไปครับโอ้จะมีกับกวนดีอีหลีครับพี่น้องหยอกอย่างเดียวแต่ว่า ไอ้ไปทางไหนก็หยอกครับพี่น้อง ก็จะพ้นดินแล้วครับพี่น้องถอยแล้วมิกถอยลูกถอย ถอยลูกถอยถอยถอย แถวนี้เอาหญ้าออกแล้วครับพี่น้องก็จะเหลือแต่พ้นดินนะครับ หญ้าผมถางออกแล้วครับพี่น้องนี่ ครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับว่าจะ งามบ่งามนะครับหลังจากที่ว่าเอาปุ๋ยใส่แล้วนะครับพี่น้อง หน่วยนี่ก็เด็ดทิ้งครับบ่ไว้ ที่เป็นหน่วยน้อยมาก็เด็ดทิ้งเบิดแล้วครับพี่น้อง